สวัสดีครับผม ต่อไปนะครับผมจะให้ดู ทองเม็กนะ ทองเม็ก เป็นแมว ขาวมณีเพศเมีย นะครับ สาเหตุที่เรียก ทองเม็กเพราะ แมวตัวนี้ชอบขึ้นไปอยู่บนต้นเม็กครับต้นกระเม็กต้นเสม็ด ที่บ้านนะครับ ขึ้นไป เวลามีสุนัขมาเขาก็จะหลบ บนต้นเม็ก เพื่อความปลอดภัย ก็เลยตั้งชื่อว่า ทองเม็กครับนี่เลยครับไปดูกัน นี่ครับทองเม็ก แมวขาวมณีเพศเมียนะครับทองเม็กเป็นยังไงลูก ก็ตอนนี้ก็อายุ หลายปีเหมือนกันแหละ ทำมันเรียบร้อย นะครับ ทองเม็กสวยงาม สมบูรณ์ ครับ ขี้อ้อน ทองเม็ก ชอบนอนสวนหิน ครับ ร่มรื่นดี ทองเม็กทองเม็ก พักผ่อนในสวนหินเลยทองเม็ก